อ่ะสวัสดีพี่น้อง ทนงค์ channel มาอีกแล้วมื้อนี้ สิพามากินขัวหนูเนาะครับ เพราะว่าเฮา เอ่อสิได้ ออมเขามาขาย พร้อมกับไข่มดแดงไข่มดแดงก็ก้อยไปเบิดแล้วพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเก็บ ขมกะลัง เก็บขมกะลังไปใส่ ไปใส่ขก ขัวหนู แซ่บๆพี่น้อง มีหลายอันหลายอย่างเอ้า มือกล้องไปทางไหนอีก มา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  โอ้ขัวหนูพี่น้องเลย สองตัว อืมสองตัว
ถือไปเลยบ่พ่อ
เออเดี๋ยวค่อยไปเอา หัวตะไคร้ก้อนบานเนี่ยว่างไม่หนีก่อน หัวตะไคร้หัวตะไคร้ รู้ว่ากินได้ พี่น้องเอ้ยปลูกไว้ ไปแค่นี้พอ เออ ผมกำลัง ออมใส่หนูพี่น้องบ้าน เอฟซีนี่บ่คือเขียนนี่บ่เขียนนี่เขา เขาเรียกว่าขมกะลัง เนี่ยใบขมกะลังหรือขมขาลัง ลังลังนี่แหละลงท้ายเนาะพี่น้องเพราะว่า แต่ละเขตมันสิมีคือกันหรืออาจสิเรียกแตกต่างกันไป มาตามมาพี่น้อง ถ้าไปอ้อมหนูบ้าน ตามมาเลย บ้านก็จังซี่แหละพี่น้องเมื่อนี้ ได้ยกเสาสามต้น หนึ่งสองสาม พอดีแล้วแล้ว ยังบ่ทันสั่งเหล็ก เข้ากันสิ จาก เทิงหัวน็อตเนาะครับเทิงหัวน็อตเท่ากันสิ ไปสิเลย เป็นทรงยังอ่ะ ทรงโมเดิร์นเนาะครับ โมเดิร์น เอาเก็บผักบัวพี่น้องบัด ผักบัวผักบัวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ผักบัวมันคือค่อนข้างสิเก็บยากเถอะเนาะบ้านเนาะ เอา มามาครับพี่ พี่คือสิบ่แล้วง่ายเนาะพี่น้องเพราะว่า ยังเหล็กยังหลายขั้นตอนอยู่ สร้างเพิ่นก็ อยู่ในงานบ่ทันออกเพราะว่าเหล็กเหล็กยังบ่ทันส่งมา งานสร้างดอกก็เลยบ่หลาย โอ้ ผักเอายากพี่น้องมา ผ้าเขาคั่ว พี่น้องผ้าเขาคั่ว สุดๆเลย อันนี้ผักซี่เนาะพี่น้องนี่ มาพี่มาพี่ แจ้งสว่าง ผักซี่ ผักซี่ยังหรอ ต่างคนต่างเอิญเนาะแต่ยัง ยุคหลังๆเขาเอิ้นแต่ผักซี่ซื่อๆก็รู้กันว่าเป็นผักซี่อันนี้เดี๋ยวนี้มีลาวมีไทย ผักซี่หลายอย่างนะครับ
พ่อตั้งกล้องบ่
เออ มันก็เป็นไปตาม นั่นมัน ไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องมื้อนี้ยากงานอยู่ ก็เลยได้ทำ อ่าตอนแรงก็ว่ากินข้าวแรง กินข้าวแรงนำกัน รักษาเวลาได้ลูก
นัดหนูอยู่ไส
หนาน้ำบ่
ฮะ
น้ำพ่อ
โอ้ยกูละหาอยู่กูจนเมื่อย
อืม
แต่ไปแต่หนูคนละหมด เป็นลูกบ่เห็นมาเลย
ตะไคร้
เอามาแล้วก็บ่บอกเอ้ยกูบ่พูด
มีตาไคร้ มีผักชี มีขมขาลัง แล้วก็มี หลายสิ่งหลายอย่างพอชมเด้อ พ่อเอาศาสตร์กันลูก ศาสตร์กันเพราะว่าเขาเสียข้างล่างเนาะเพราะว่า
มันก็โยกเยก ของ
ยามันมันชำรุด กินน้ำกันเด้อพี่น้องทนงค์ channel อ้อมหนูสู้กินเหมือน ตอน ตอนนี้เขาบ่ได้เฮ็ดเขายากงาน นู่นนี่นั่นรับสร้างเพิ่นอยู่ อืม เอาตัวใหญ่เลยเพราะว่าตัวน้อยมันต้องสิเป็นหนูท้องขาวหรอมั้ง เอาอ้อมตัวใหญ่เลยเนาะ นี่ หนูยังก็กินเพราะว่าสิเป็นหนูเลี้ยงหนู
หนูอุ่น
แนวใดก็กินแล้วพี่น้อง เพราะเฮาบ่มีเวลาไปหาเขาไปไต่มาเขาว่าไปใส่ นั่นมาว่าซั่น หนูพุกโอ้มันมันพี่น้องเพราะว่าเอาเข้าใต้ช่องฟิต มันก็เลยจะแข็งตัวแน่ เนาะพี่น้อง เห็นชัดเจนบ่ล่ะลูก
ชัดอยู่แต่มันตั้งบ่ได้
เออยามัน เอาเอาปวด ไอ้แม่มึงมาถึงน้ำไหมนะ ถึงน้ำใส่ซ้ำ ใส่อ่อนนี่ก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง หนูสงสัยหนู สีดำๆมันสิเป็นหนูฟังห่วยเนาะครับพวกมันนี่มันเขาสิกินหญ้าป้องหญ้าหญ้าน้ำฟังห่วย บ่คือหนูกินหญ้าค่ามันสิออกฉี่สี น้ำตาลผงก็ย่วย หนูฟังห่วยมันเกิดไปมุมหนึ่ง ตามธรรมชาติตามสิ่งแวดล้อมของเขา ตั้งแต่ก่อนเนาะพี่น้องโอ้ยจะกี่ เกี่ยวเข้าไปขุดเอาน้ำกลางให้หน้า ผู้ใดห้อง
ไม่รู้เหมือนกันผู้ใด เจ็ดนาทีแล้ว
อืม มันเก่าก็ลาไปก่อนเขาจะมาเอาบัตรกินไหม ออมใส่ขมกระลังพี่น้องเอ้ย ได้เฮ็ดตอนน้อยเพราะว่าแขวบ่ดี ให้มันได้เนื้อไปนำเนาะพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องทนงค์ channel ก็อยู่กับพี่น้องคือเก่า พ่อพ่อบ่เศร้ากะเที่ยงบ่เที่ยงกะแลงพี่น้องมื้อนี้กินอ่อมหนูนำกัน บ่นี้จากพี่น้องไปไสดอกมา กดไลค์กดแชร์พี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ของ พี่น้อง เอฟ ซี ขอขอขอบคุณขอบคุณเนาะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามโดยดีมาตลอด อ่า เป็นเพื่อน เอฟ ซี ขาประจำ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ก็คงสิอยู่กับกับบ้านในโดนอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าสิอยู่กับสร้างตลอด มันมือพ่อท้ายถ้ำในเรื่องบ้านก็สิท้ายถ้ำไป เพราะว่า ดูแลซอยเขาเจ้า ขาดเหลือจังใดเคียงมือ อุปกรณ์ นอกจากสิซอยกันดูแลจับสร้างคน
เก้านาทีแล้ว
ผู้ใดผู้ใด สร้างคนมา
ดีใจอ่ะ
อ่าใส่ขมกะลังเลยพี่น้องนี่คือขมกะลังเอาซอยขัวใส่เลยพี่น้องวิธีทำมันขมกะลังอันนี้เพิ่มความอร่อยเพิ่มความขมผักหอมผักข้าวบหลายเนาะพี่น้องเพราะลูกหลานเขาเด็กยุคใหม่เขาก็จะกินแตะมาม่าก็เลยบ่เฮ็ดเบิด
สิบนาทีแล้ว
อืมมันนี่ตะไคร้ครับเขาสิเพชรเป็นสองภาคเนาะครับสองคลิปเพราะว่าส่วนที่แล้วก็จะให้เห็นให้จะให้พี่น้องเห็นตอนตอนการเฮ็ดเนาะครับวิธีทำแล้วก็พี่น้องเห็นตอนกินนะครับนี่ผักซี่พี่น้องผักซีนี่ที่ลาวซี่ไทยที่หยังก็ว่ากันไปสมัยตะกี้ก็ผักซี่แล้วก็คือจบบ่มีซี่บ้านซี่นี่หยังยุคนี้คนยุคใหม่เขาพาเรียกก็เรียกไปตามมันเอ้าคลิปนี้เอาซ้ำนี้สักวันเนาะพี่น้องพบกันตอนเฮ็ดแล้วมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับ